สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับสาลี่นะคะกับ Qoqo Box ของเดือนนี้นะคะ มาดูกันว่า Qoqo Box ของเดือนนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ ก็มาดูที่ชาร์ตของเขาเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมจะมีคำทักทายแล้วก็จะมีตัวบอกผลิตภัณฑ์นะคะ เดี๋ยวแกะออกมาก่อนเนาะ วันนี้สาลี่แบบเจ็บคอนิดนึงไม่แน่ใจว่าเสียงจะเป็นเป็ดหรือเปล่านะ โอเค ทีนี้ตัวแรกเนี่ยที่เขาให้มาคือเป็น Bisous Bisous Love Blossom นะคะ เป็นแบบนี้สาลี่เคยเห็นแล้วที่หลายๆคนได้ในเดือนก่อนๆเนี่ยนะคะ ก็ เปิดออกมาดูก่อนนะ สีเนี่ยอ่อนไปก็จริง แต่ว่าก็สาลี่ก็ชอบที่เขาใส่ Make up เพิ่มขึ้นมาในกล่อง เพราะว่าหลายๆคนจะรู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย Qoqo Box จะเป็นพวกแบบสกินแคร์ซะส่วนใหญ่นะคะ ก็ชอบที่เขาเพิ่ม Make up ขึ้นมาในกล่องนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นแป้งผสมรองพื้นกลิ่นหอมสำหรับผิวเนียนเรียบได้เหมือนสาวเกาหลีใช้กับ BB ครีมและกรีดตาเบาๆก็เป็นสาวเกาหลีได้แล้วค่ะ แต่ อันที่เขาให้สาลี่มานี่มันเป็น Miracle White Powder นะ ก็คือมันคนละอันกับที่เขาเขียนมา รู้สึกว่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะกล่องของคนอื่นๆน่ะที่เขาเปิดมาแล้วเหมือนกับว่าไม่ตรงรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะนอกจากนั้น Bisous Bisous เขาก็มี voucher มาให้ด้วยนะคะ เป็น voucher มูลค่า495 บาทนะคะ เมื่อเราไปซื้อแป้งผลิตภัณฑ์แป้งใดๆของเขาก็ตาม เขาก็จะให้เราเป็นฟรี Lip Blossom Perfect Lip Gloss นะคะ 1 ชิ้นมูลค่า 495 บาท ก็คือไม่ใช่ว่าเอาไปใช้ได้เลยนะ คุณต้องไปซื้อผลิตภัณฑ์ของเขาก่อน เขาถึงจะให้เราใช้ voucher อันนี้ได้นะคะ ต่อมาเป็น เมื่อสักครู่นี้นะคะ ขนาดจริง 9.5 กรัม ราคา 1,095 บาท แต่ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นขนาด 3.2 กรัมนะคะ โอเค ต่อมาเป็นDermocare Acne Set นะคะ อันนี้ เป็นตัวนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเวลาเขาห่อมาเนี่ยเขาห่อมาแบบนี้นะ แล้วก็เปิดมาก็แกะอันนี้ออก สาลี่ชอบมากเลยที่เหมือนกับว่าตรงนี้มันจะมี เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้พลาสติกตัวเนี้ยล็อกเอาไว้เหมือนกับรู้ว่าทำให้รู้ว่าเขายังไม่ได้เปิดนะ แล้วก็แบบว่าถ้าเราลูดเพื่อที่จะ เปิดออกเนี้ยพลาสติกมันก็จะขาด เอ๊ะหรือว่าเราจะต้องตัด แปว <laughs> สาลี่อ่ะโอเคดึงได้ ออกแล้วนะคะ ก็เปิดออกมา รู้สึกว่าจะเป็นเซต3อย่างนะที่เขาเขียนเอาไว้ในเนี้ย เดี๋ยวสาลี่ดูก่อนละกัน เป็นอย่างนี้ เป็นห่อๆแบบนี้ ก็คืออย่างที่ การ์ดเขาให้มานะคะว่าเป็นเซต3อย่างก็จะมีอะไรบ้างล่ะ มี นะ มี Acne Clear Skin นะคะเป็นครีมแล้วก็มี โทนเนอร์แล้วก็มี cleansing gel โอเค3อย่างก็ไอ กระเป๋าอันนี้ก็น่ารักดีนะสาลี่ว่ามันเอาไปใช้ประโยชน์ได้อะคือเหมือนกับว่า เราเอาไปใส่ สิ่งของที่แบบว่า ของส่วนตัวของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะได้ไม่กระจัดกระจายไปในกระเป๋านะเป็นแบบใส่ลิปกลอสก็ได้อะเล็กๆมันจะได้ไม่กระจัดกระจายในกระเป๋าใหญ่เราเอากระเป๋าไปใช้ได้โอเค นะ ต่อมา เป็น Jaeyoon Hair Serum น่าจะใช่นะ G A sorry J A Y O U N Jaeyoon Hair Serum น่าจะเป็นแบรนด์ของเกาหลีนะเขาบอกว่าเป็นเซรั่ม บำรุงผมช่วยปกป้องเส้นผมจากความร้อนและมลภาวะต่างๆพร้อมคืนความชุ่มชื้นและสมดุลแก่แกนผมกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผมนุ่มเนียนตลอดวันมาดูเป็นอะไรนะคะ ก็เป็นอันนี้นะคะ แล้วก็มีวิธีการใช้มาให้ด้วยเป็นภาษาอังกฤษด้านหลังนะคะ โอเค ก็น่าจะเป็นน้ำใสๆเป็นเซรั่มก็บอกว่าราคาจริงเนี่ยขนาดจริง 50-180 ml ราคาอยู่ที่ 1,150 บาทถึง 1,850 บาทที่เขาให้มาเนี่ยก็คือ 10 ml นะ 10 ml ขวดข้างในเป็นแบบนี้ โอเคต่อมา Laneige Snow Crystal BB Cream โอ้อันนี้ก็ชอบนะฟัง แล้วชอบเพราะว่าสาลี่อยากได้ BB Cream ทีนี้ เพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่า BB Cream ของเกาหลีที่มีขายอยู่ตามท้องตลาดเนี่ยมันค่อนข้างจะขาวสีมันก็คือจะไม่แบบว่าเหมือนเท่ากับโทนสีผิวสาลี่เท่าไหร่ถ้าสาลี่ทาก็คือจะหลอกเลยอะแต่ว่าของ Laneige เนี่ยเป็นสีประมาณนี้ อ่ะฮะ ก็ไม่ขาวมากนะสาลี่ว่าสาลี่น่าจะใช้ได้เดี๋ยวสาลี่ลองใช้ดูนะคะเดี๋ยวสาลี่ลองใช้ดูเกลี่ยออกมาแล้วก็โอเคนะไม่ได้บอกว่าขาวเวอร์อะไรอย่างเงี้ยนะอันเนี้ยชอบก็บอกขนาดจริง 50 ml ราคา 1,250 บาทที่เขาให้มาเนี่ยเป็น 10 ml นะคะก็บอกว่าดูแลผิวอ่อนโยนแบบ 3 in 1 ทำหน้าที่เป็นทั้ง Make up Base รองพื้นครีมกันแดดและ Moisturizer ให้ใบหน้าเปล่งปลั่ง และดูกระจ่างใสผิว นุ่มชุ่มชื้นนะคะ อันนี้น่าลองใช้มากๆเลยนะคะต่อมาเขาบอกว่าเป็น Egyptian Magic Cream อันนี้โด่งดังมากเลยนะเห็นว่าเขาคุยกันว่ามันเป็นครีมที่ดีแต่สาลี่ยังไม่เคยลองใช้นะคะให้มาเป็น2แพ็คแบบนี้นะคะแพ็คหนึ่งก็3 ml นะคะอู้ไม่ใช่สิ3แพ็คเลยให้มา3แพ็คนะคะ อันนี้นะคะแพ็คละ 3 ml ก็ได้เท่ากับ 9 ml แหละ ขนาดจริงเนี่ย 118 ml ราคา 1,800 บาท เดี๋ยวจะไปลองใช้แล้วจะมาบอกว่ามันสมกับที่เขาขึ้นชื่อขึ้นราคาพากันหรือเปล่านะ ต่อมานะคะเป็น Herb Eastern Treat Hand Cream นะคะ เป็นครีมบำรุงผิวที่มีส่วนผสมของครีมข้าวมะลิและมิ้นท์ช่วยบำรุงผิวมือได้อย่างล้ำลึกช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นพร้อมฟื้นฟู ขนาดจริง 75 กรัมนะคะ ราคา 750 บาทเป็นแบบนี้สาลิก็ชอบ hand cream เขาก็ส่ง hand cream มาให้เรื่อยๆเนาะ อันนี้มีกลิ่น jasmine ใครไม่ชอบกลิ่น jasmine จำได้ว่าพี่พิมพ์นะคะป้าพิมพ์ที่เรารู้จักกันนะเขาเคยบ่นว่าเขาไม่ชอบกลิ่นมะลิใช่ไหม ไม่รู้ว่าพี่พิมพ์ได้อันนี้เหมือนกันเปล่า แต่ว่า <laughs> เป็นกลิ่นมะลิจริงๆแหละ ก็กลิ่นคล้ายๆกับพวกที่แบบสปาเราไปทำสปาแบบไทยๆอะไรอย่างเงี้ยเดินเข้าไปก็จะเป็นแบบนั้นแหละนะคะ ก็ โอเคเลย <laughs> เรื่องของกลิ่นก็ค่อยว่ากันอีกทีไปใช้ลองใช้กันละกันว่าชอบหรือไม่ชอบนะอะค่ะหมดแล้วนะคะ วันนี้ก็มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 ชิ้นที่มีมา เจ้าตัวผลิตภัณฑ์ก็หมดไปแล้วนะคะ ทีนี้มาดู voucher ที่เขาให้มากันบ้างนะคะ ก็เป็นอันแรกเนี่ยเป็น voucher ของบิซูบิซูที่สาลี่โชว์เพื่อนๆไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ แล้วอันต่อมานี่ก็เป็น Herb นะคะ ฟรีเจ้า hand cream เมื่อกี้ที่สาลี่โชว์ไปนะคะ 10 ml แล้วก็ 15% discount ด้วยนะคะ ใช้ได้จนถึง 30 กันยายนนะคะ อีกอันนึงก็จะเป็นเจ้าเซรั่มเมื่อกี้นะคะ เป็นบัตรกำนัลลด 50%สำหรับซื้อ เจยุน gift set 1 ชุดจากราคาปกติ 1,596 บาท เหลือ 798 บาทนะคะ ก็เขาก็ให้มานะคะ เดี๋ยวสาลี่จะลองใช้เจ้าตัว testing ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าดีไม่ดียังไง แล้วก็เดี๋ยวค่อยตัดสินใจกันอีกที ก็สาลี่ก็ขอบอกว่าชอบQoqo Box เดือนนี้ เพราะว่าเขาเริ่มใส่ผลิตภัณฑ์ที่เป็น Make up เข้ามาหน่อยนะคะ ถึงแม้ว่าอย่าง BB Su มันจะไม่ตรงสีผิวกับของสาลี่เนี่ยก็โอเคแหละ เพราะว่าสาลี่อยากให้เขาใส่ Make up ลงมาเพิ่มขึ้นในกล่องนะคะ เพราะว่าเรื่องสกินแคร์มันเป็นเรื่องที่แบบละเอียดอ่อนแต่ละคนมันชอบไม่เหมือนกันโอเค ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ Qoqo Box ของเดือนนี้เนาะ แล้วก็เดือนก่อนๆเนี่ยที่สาลี่ใช้ไปก็นะคะ ก็จะมาบอกกันว่าอย่างตัวนี้นะคะ เจ้า Joico K-Pack นะคะ Revita Lux นะคะ อันนี้ที่เหมาะสำหรับผิวแห้ง เอ้ยไม่ใช่ผิว ผมแห้งนะคะ ก็ลองใช้แล้ว ก็โอเคนะสาลี่ก็ว่ามันก็เป็นทรีทเมนต์ที่ดีอันหนึ่งเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าที่เมืองไทยขายที่ไหน ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกมั่งนะคะ ราคาสาลี่ก็ลืมไปแล้วว่าราคาจริงเขาบอกไว้เท่าไหร่ เดี๋ยวตัดสินใจก่อนดูราคาก่อนนะคะว่ามันโอเคไหม แต่ว่ามันเป็น ผลิตภัณฑ์มาร์คผมที่ดีชนิดหนึ่งเลยทีเดียวนะคะต่อมาอีกอันนึงที่สาลี่ใช้แล้วเป็น Herb Daily Scrub นะคะเป็นแบบนี้นะคะจริงๆตอนแรกที่สาลี่บอกว่าได้มา4ซองนะถ้าเพื่อนๆจำได้แล้วจะบอกว่าเก็บ2ซองไว้เอาไว้ give away แต่ใจเปลี่ยนใจแล้วไม่เก็บแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหม1ซองเนี่ยมันคือได้1แขน <laughs> ตอนแรกสาลี่บอกว่า บีบมา1ซองคงจะพออะไรเงี้ย2ซองก็คือคงจะพอทั้งตัวอะไรเงี้ยแต่คือจริงๆแล้วบีบปริมาณมา1ซองมันได้แค่1แขนอีกซองหนึ่งมันก็คือได้แบบ ตัวนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเดี๋ยวเพื่อนๆรำคาญใจเวลาไปใช้ก็เลยเก็บไว้ใช้เองดีกว่านะคะมันเป็นปริมาณที่ค่อนข้างน้อยที่เขาให้มาต่อมาอีกอันนึงอ้อลืมบอกไปว่าสครับเนี่ยมันดีมันค่อนข้างดีเพราะว่าเจ้าเม็ดสครับเนี่ยมันจะอยู่ จนกว่าเราจะสครับเสร็จเพราะบางเม็ดสครับเนี่ยเพื่อนๆรู้ว่ามันจะละลายไปเวลาที่เราใช้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะแต่สลิชอบอันนี้ที่มันแบบว่าสครับเม็ดสครับเนี่ยมันอยู่จนกว่าเราจะสครับเสร็จนั่นแหละมันไม่ใช่แบบสครับที่ละลายไปต่อมาอีกอันนึงเป็นของ Benefit นะคะ Eyes It's Protect นะคะ เป็น Eye Cream สาลี่ลองใช้แล้วเป็นแบบนี้นะคะ สาลี่ว่าถ้าเป็นน้องๆอายุแบบช่วงประมาณ20ต้นๆแล้ว18 19อะไรอย่างเงี้ยนะคะใช้กำลังดีเพราะว่ามันก็ชุ่มชื้นอยู่นะสาลี่ว่าแต่ว่าถ้าคนอายุเยอะๆไปแล้วเนี่ยสาลี่ว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ มันยังต้องการอะไรที่แบบ extra แบบมากกว่านี้นะคะก็เลยถ้าเกิดใช้คู่กันกับตัวที่แบบลบเลือนริ้วรอยก็น่าจะดีเหมือนกันนะถ้าไปใช้คู่กันแบบนั้นนะคะโอเค ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ Qoqo Box ที่สาลี่เอามาแบ่งกันดูนะคะสาลี่นับถอยหลัง Qoqo Box เนี่ยก็เหลืออยู่ประมาณไม่แน่ใจว่า3หรือ4เดือนเดี๋ยวตอนได้ทั้งหมดแล้วเนี่ยสาลี่จะทำชาร์ตเนาะว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์ที่เราได้เนี่ยมันได้เกือบครบทุกแบรนด์ที่เขาโฆษณาเอาไว้ไหมนะคะแล้วก็ ข้อดีข้อด้อยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีตอนที่สาลี่รับครบ6เดือนแล้วดีกว่าเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะโดยส่วนตัวสาลี่ก็ชอบ Qoqo Box ของเดือนนี้นะคะเดี๋ยวถ้ามีอะไรแล้วก็มาแชร์กันวันหลังเนอะวันนี้ไปละบ๊ายบาย